ผม จะกล่าวสรุปโดยย่อสามประการ หนึ่งก็คือว่าจดหมายนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะสรุปเรียบเรียงเหตุการณ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น กับฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาล ซึ่งเริ่มตั้งแต่การจัดเวทีผ่าความจริงของพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาซึ่งโดนคุกคาม โดยตลอดจาก มวลชนคนเสื้อแดง โดยมีการอำนวยความสะดวกให้จากเจ้าหน้าที่รัฐ การคุกคามสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบ้านท่านประธานที่ปรึกษาชวนหลีกภัยบ้านคุณสาธิตวงศ์หนองเตยบ้านหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไล่มาจนการ ทำร้ายประชาชน ยิงกาดคปท ยิงคุณวสุที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง การโยนระเบิดจนเป็นเหตุให้คุณประคองชูจันทร์เสียชีวิต จะเป็นสิ่งที่เราได้บอกเล่าให้กับสังคมนานาชาติเห็นว่า แท้จริงแล้วการที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ใช้คำว่าอดทนอดกลั้น และอ้างสันติภาพนั้นเป็นเพียง ภาพหลอก หรือพื้นผิว ที่ถูกบิดเบือนข้อเท็จจริง เพราะในข้อเท็จจริงแล้วประเทศไทย รัฐบาลเปิดโอกาสให้ฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลนั้นใช้กำลังข่มขู่คุกคามผู้เห็นต่างมาโดยตลอดนั่นเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองเราจะชี้ให้เห็นถึงกระบวนการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์นั้นเป็นผู้ที่ ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับโครงการรับจำนำข้าวซึ่งปปชชี้มูลรัฐมนตรีสองนายในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ข้าราชการอีกสิบสามคน ตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งถูกไต่สวนในขณะนี้ นี่คือสาเหตุที่ทำไมทำให้ประเทศไทย มีอันดับการทุจริตตกต่ำและประชาชนคนไทยถึงลุกฮือขึ้นต่อต้านรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ และประการที่สาม ที่จะมีการระบุในจดหมายฉบับนั้นก็คือการที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา ใช้อำนาจที่ได้ไปจากมือของประชาชนไปบิดเบือน ไปออกกฎหมายล้างผิด ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งขัดต่อกระบวนการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง การ คุกคาม องค์กรอิสระการไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งทำให้รัฐบาลชุดนี้ในสายตาของพี่น้องประชาชนนั้นหมดความชอบธรรมและเป็นโมฆะรัฐบาลไปแล้ว ที่ต้องส่งกราบเรียน พี่น้องสื่อมวลชนไปก็เพราะว่าเราจำเป็นต้องชี้แจงให้สังคมโลกเห็นครับว่า ทำไมวันนี้ประชาชนจำนวนมากถึงปฏิเสธรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ และทำไมประชาชนจำนวนมากถึง เรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งที่จะมาถึง นี่เป็นสาเหตุสำคัญสามประการซึ่งพรรคประชาธิปัตย์สรุปและผมคิดว่าวันพรุ่งนี้จดหมายฉบับดังกล่าวก็จะสามารถถูกจัดส่งไปยัง องค์กรต่างๆตามที่ได้กราบเรียนมาเมื่อสักครู่ครับขอบคุณครับ